สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นี่สาวอุดรคนโก้มาค่ะมามากิน กินข้าวสวยนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มาค่ะมา ต้มยำ ดีต้มยำสีช
Mhm.
ต้มยำ
Tom yum. ครับ
ต้มยำค่ะ แล้วก็แนมด้วยไข่ไข่เจียวค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าย่านบ่พอเนาะเพราะว่าปลาตัวเดียวเนาะ ปลาตัวเดียวนี่เราก็ได้ต้มยำด้วยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ Bon appétit
Bon app.
ต้มยำต้มยำไข่เจียวที่รัก เอาต้องสิเลย นี่จ้ะ Comme ça, ça suffit.
Mhm.
เพราะว่า เพราะว่าต้องให้ เอฟ ซี เห็นทุกอย่าง ต้มยำอุ้ย เป็นยังไงต้มยำที่รักอร่อยไหม
อืม อร่อย
อร่อยไม่ใช่อร่อยค่ะที่รักไม่ใช่อร่อย วันนี้เมนูปลาสามรสนะคะ พี่นีมาแล้วค่ะ ไปเอาน้ำพริกมา <laughs> น้ำพริก โอ้ยเย็นชื่นใจเด้ เย็นชื่นใจอันอยู่สวนยอมค่ะพี่น้องค่ะ กินแบบมีความสุข อืม เป็นยังไงซอส La sauce il est bon.
Ouais.
อืม พี่นี่มากัน พริก กระเทียม ขิงกะมี ทั้งสามขิง ตะไคร้ขิง พริกหยวก อืม ซอสแซ่บๆพี่น้องค่ะ แม่นี่แนะนำให้ใส่อั่นแป้งแป้งมันนิดนึงเด้อจ้ะใส่ในอันน้ำบักขามเปียก เขาจะได้น้ำข้นๆจักหน่อย ได้สูตรของแม่นี่ไปกะไปพลิกแพลงเฮ็ดเอาเด้อจ้ะว่าสิใส่อิหยังเจ้าของมีวัตถุดิบหยังแหน่หยังประมาณติได้เบิดจ้ะเฮาได้สูตรพื้นๆมันมาพื้นฐานมาเฮาก็สามารถพลิกแพลงได้เบิดจ้ะบ่บ่ผิดจ้ะพี่น้องค่ะ
Le riz est excellent.
ข้าวอร่อยว่าซั่น
Mm. Vraiment bon.
เตี้ยเตี้ย
Ouais, j'ai reconnu, ouais.
อือฮึ
C'est autre chose que, que le riz qu'on achète, hein.
อือฮึ
C'est dingue. Elle en a beaucoup, bien.
อือฮึ
Il faut acheter avec elle.
อือฮึเฮามีต้มยำสดหั้นก็แซ่บเด้จ้ะเมนูเดียวซื้อมาเก้าสิบบาทเราต้องเฮ็ดต้มยำนำหรือต้มข่าก็ได้เพราะว่าอั่นเพราะว่าจั่งใดมันก็เหลืออยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วค่ะ เขาให้พวกหัวพวกกระดูกมาพร้อม พี่นี่เฮ็ดจั่งซี้ตลอดมื้อเช้าได้ออกไปสองเที่ยว เพราะว่าอั่นทอดอั่นเม็ดมะม่วงมันมันมันไหม้ลืม <laughs> ก็เลยได้ออกไปซื้อใหม่อืมมันก็สิมีพวกกระดูกกระหยังหลายๆเด้อจ้ะเพราะว่าเนื้อเอามาเฮ็ดปลาสามรสเบิดแล้ว C'est bonne idée? C'est ça? C'est bonne idée pour faire tom yum.
Ouais, bien sûr.
Toute façon, il y a avec, hein. Poisson.
Voilà, t'as quand même du poisson à utiliser alors.
อือฮึซอสแบบนี้แซ่บค่ะพี่น้องคะแม่นความแฟนว่าบ่ต้องเติมน้ำปลาบ่ต้องเติมอ่าอิหยังแค่รสแค่แบบว่าใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ก็ได้เลย เพราะว่าพวกซอสพริกพวกกันซอสอ่าจิ้มน้ำจิ้มไก่มันก็รสชาติพอดีอยู่แล้ว สิไปทางเค็มพู้นละหลาย ต้องระวังเรื่องเค็มจ้ะ Tu donnes combien pour le poids, pour la pour le poisson?
Maximum.
ก็ให้สูงสุดว่าซั่นอืมอันคะแนน ถ้าเราว่าบ่แซ่บคือบ่แซ่บจ้ะพี่น้องคะเราสิให้คะแนนต่ำๆเด้ทางเทียบเป็นแต่เป็นตาเครียดตาเครียดกระเทียมใจนำ
Mmh, c'est hyper bon.
แซ่บหลายว่าซั่นอีแป้บ้องว่าซั่นอีแป้ไปว่าแซ่บหลายเด้อน้องสมันตาเอ้ยไข่เจียวก็อร่อย ไข่เจียวแม่นี่ใส่นมน้ำนิดนึง ไข่จะไม่แข็ง ใส่แต่แต่ซีอิ๊วขาวเท่านั้นเด้อจ้ะแซ่บแซ่บสดน้ำสดน้ำสดน้ำอ่าอ่าต้มยำเพิ่นก็เลือกกินเอาผักบ่ต้องใส่แบบโรยไปเต็มเด้อจ้ะโรยยอมๆเอาเฮามักอิหยังเราก็เลือกกินเอาค่ะอือฮึจ้าพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำภาษาฝรั่งเศสเนาะอ่าขิง ภาษาฝรั่งเศสว่า gingembre gingembre สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ